พวกเราคนมาปฏิบัติธรรมเนี่ยถือว่าเราเป็นคนมีบุญแล้วใช่ไหม ถ้าคนไม่มีบุญเนี่ยไม่สามารถจะทำแบบนี้ได้ ขอโมทนากับทุกคนที่มาได้มาปฏิบัติในครั้งนี้ การที่เราจะมาปฏิบัติได้เนี่ยเราต้องใช้แรงกายแรงใจกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญาในการ มาปฏิบัติเนี่ยไม่ใช่ว่าง่ายๆนะไม่ใช่ว่าใครจะปฏิบัติได้ ก็ขอโมทนากับทุกคน วันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องกายกับใจ ใช่ไหมทีนี้กายกับใจเนี่ยมันมาด้วยกันการปฏิบัติของเราเนี่ย ใหม่ๆเนี่ยเราต้องมาด้วยกันเรายังแยกกันไม่ออกเราตอนนี้เรายังเพิ่ง เริ่มปฏิบัติอย่างเงี้ยเดี๋ยวปฏิบัติมานานแล้วแต่เราก็ยังไม่สามารถแยกกายกับใจ ออกจากกันได้ เราต้อง ฝึกต่อไปอีกเราจะรู้ได้ก็ตอนนู่นน่ะ ในฌานสี่นะอุเบกขานั่นน่ะ ไม่มีลมหายใจนั่นเราจะรู้เลยนั่นน่ะก็คือ แยกกายแยกจิตออกจากกันละเราถึงตอนนั้นเราถึงจะรู้ว่าอ๋อกายเนี่ยมันเป็นเรื่องของกาย จิตนี่ก็คือมารู้ลมเข้าลมออก พอถึงตอนนั้นลมหายใจมันหายไป เราจะถึงได้รู้ว่าอ๋อกายกับใจเนี่ยมันคนละส่วนกันเอ๊ะทำไมเราไม่หายใจ ทำไมมันอยู่ได้แต่จริงๆร่างกายมันก็หายใจปกติของมันมันก็มีกลไกของร่างกายมันของมัน มันก็หายใจเป็นปกติแต่เราจิตของเราเนี่ยเราไม่ได้ไปจับเรามาแยกกันละตอนนั้น ถึงฌานสี่อุเบกขาเนี่ยเราถึงได้รู้ว่าอ๋อกายกับใจเนี่ยมันแยกกันอยู่ แต่มาพิจารณาอย่างเนี้ยเพราะว่า มันไม่มีอะไรที่มันไม่มี ทางลัดหรือตามอย่างอื่นที่เราจะสามารถรู้เรื่องกายกับใจนะว่าคนละส่วนกันเนี่ย เราต้องมาปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดคืออานาปานสตินี่แหละ แต่แม้อานาปานสติเนี่ยที่เรารู้ลมเข้ารู้ลมออกเนี่ยตัวนี้เราถึงจะสามารถแยกกายกับจิตออกจากกันได้ ปฏิบัติอย่างอื่นน่ะไม่สามารถจะแยกกายแยกจิตออกจากกันได้ เนี่ยถ้าเรามาปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดก็ดูมาดูลมเข้าลมออกลมหายใจ ตั้งแต่ ดูอานาปานสตินี่เนี่ย ให้ทรงฌานให้ได้ ทิ้งนิวรณ์ละนิวรณ์ให้ได้ใหม่ๆมันก็เป็นทุกคนแหละ น้อยคนนักที่มันจะไม่ติดในนิวรณ์แต่ถ้าเราติดในนิวรณ์เราก็รู้ว่าอ้าวไอ้นี่มันเป็นนิวรณ์ มันเป็นตัวสกัดกั้นไม่ให้เราได้มรรคได้ผลถ้าเรารู้อย่างนี้ปุ๊บ เราก็จะไปคิดถึงมันทำไม เห็นไหม นั่งไปก็คิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ไป คิด การคิดของเราเนี่ยมันไม่มีอะไรหรอกคิดแต่ในอกุศลทั้งนั้นน่ะ สิ่งดีๆไม่ค่อยคิดกันคิดแต่เรื่องอกุศลกันนะ พอมานั่งปุ๊บเนี่ยโลภะก็เข้ามาแล้วนั่งไปก็ อยากจะได้ไวๆถ้านั่งปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ย แต่ถ้าเรื่องอื่นอย่างเงี้ยพอนั่งไป วันนี้อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเรา เราอยากจะได้นู่นได้นี่ใช่ไหมความโลภมันก็เข้ามาสิงใจเรา อยากพอนั่งไปก็คิดไปโดยที่บางทีเรายังไม่รู้เลยว่าเราคิด นะ กิเลสมันพาเราคิดไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่ บางทีวันๆนี่คิดโอ้โหเป็นร้อยเป็นพันเรื่องแล้วจนเราตัวเราเองยังไม่รู้ว่าเราคิดอะไร กิเลสมันก็พาเราคิดไปคิดไปเรื่องนู้นต่อเรื่องนี้เรื่องนี้ต่อเรื่องนู้น พอเรามานั่งปุ๊บเราดึงมันมามันคิดไม่มีประโยชน์เราก็บอกมัน ถ้าแกคิดเรื่องอย่างนี้ต่อไปเนี่ยจะตายไปก็จะไปอยู่ไหนขู่มันมั่งปอบมันมั่ง พอเราขู่มันอย่างนี้เสร็จมันก็จะมารู้ลมเข้ารู้ลมออก พอรู้ลมเข้าเราเอาสักพัก เรื่องเครียดแค้นคนอื่นเขาญาติพี่น้องคนนู้นคนนี้เพื่อนฝูง โมโหเขาอีกแค้นใจมันเรื่องมันผ่านมาไม่รู้ตั้งเท่าไหร่นะจนเราลืมไปหมดละ พอนั่งสงบหน่อยแค่นั้นมันขึ้นมาละมันมาละขุดคุยเรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆที่คิดเราลืมไปเสร็จแล้วพอสงบหน่อยมันก็มาละ ผุดขึ้นมานั่งไปก็แค้นไปคิดถึงทั้งที่ผ่านมาเป็น10 ปี20 ปียังแค้นเคืองกันอีก เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยอย่าไปแค้นมันอย่าไปโมโหมัน แม่งมันไม่ตายก่อนเราเราก็ตายก่อนมันวะมาคิดอย่างนี้ไป เราก็จะสงบลงสงบลงเนี่ยมันไม่ตายก่อนเราเราก็ตายก่อนมันมาอาฆาตมันคิดจะแค้นจะฆ่ามันเนี่ยมันไม่ต้องไปฆ่ามันหรอกถึงเวลามันก็ตายเองแหละ เราก็จะสงบขึ้น พอเราสงบตรงนี้เรา ก็นั่งต่อได้ นั่งไปนั่งมาทีนี้ง่วงละง่วงเหงาหาวนอนง่วง โยกหน้าโยกหลังเอาอะไรไม่อยู่ละเราก็วิธีแก้ก็พุทโธพุทโธพุทโธ ท่องในใจดังๆโดยที่ไม่ต้องจับลมหายใจ พุทโธพุทโธพุทโธให้จิตมันตื่นถ้ามันยังไม่ตื่นอีกเราลืมตาขึ้นมามอง ลืมตาขึ้นมาให้มันสว่างให้แสงจ้ามาที่ตาเราเราจะได้ไม่ง่วงนอน มีวิธีแก้พระพุทธเจ้าไม่ใช่แต่พวกเราอย่างเดียวที่ง่วงเหงาหาวนอน ขนาดพระ โมคคัลลานะเนี่ยยังง่วงหัวทิ่มหัวตำเหมือนกันนะพระพุทธเจ้าก็ต้องไปแนะนำแบบนี้อย่างที่ท่านแนะนำเราไว้อย่างเนี้ย ให้ ให้ดูลมไป ยังพอเสร็จเรียบร้อยเอาหายง่วง มารู้ลมเข้ารู้ลมออกพอทีนี้พอรู้ลมเข้าแล้วสักพักมันก็มาอีกละ นิวรณ์ตัวที่สี่ก็เข้ามาละฟุ้งอีกละคิดนู่นคิดนี่ละคิดสารพัดคิด คิดโดยที่บางทีเราไม่อยากคิดแล้วไม่คิดไม่คิดยิ่งเราบอกไม่คิดอยากคิดมันก็ยิ่งคิดไปเราก็ คิดตอนนี้เราจะได้อะไรมันเราต้องถามก่อน ผลดีผลเสียของมันกับการที่เรามานั่งมาคิดนู่นคิดนี่เราตอนนี้คิดไปคิดมาเราจะได้อะไร เราต้องถามใจเราดูที่มันคิดเนี่ยมันคิดเนี่ยอยากจะได้คิดเพื่ออะไร คิดอยากจะได้อะไร ว่ามันคิดอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกตัว มันก็มารู้ลมเข้ารู้ลมออกอีกสักพักหนึ่งมาอีกละ นิวรณ์ตัวที่ห้าก็มีลังเลสงสัยคิดว่าเรามานั่งตั้งนานทำไมเรายังไม่มีสมาธิสักที ทำไมเรายังไม่ได้สมาธิสักทีทำไมเรายังทรงฌานไม่ได้เอ๊ะ ข้องใจในการปฏิบัติของตัวเองเนี่ยเอ๊ะเราปฏิบัติถูกไหมเนี่ย ข้องใจ ข้องใจข้องไปข้องมาเอ๊ะพระพุทธเจ้าตรัสรู้จริงหรือเปล่า เราทำตั้งนานทำไมเรายังไม่ได้เอ๊ะคนนั้นได้ฌานนู้นฌานนี้แล้ว เราปฏิบัติตั้งนานไม่เห็นได้เลยคนที่พูดว่าได้เนี่ยมันได้จริงหรือเปล่าเห็นไหมลังเลสงสัย เห็นไหมเพราะฉะนั้นน่ะไม่ต้องไปลังเลเอาให้จริงเราก็ต้องรู้ว่าเอ๊ะที่เราไม่ได้เนี่ยมันเพราะอะไรเราทำจริงหรือเปล่า หรือว่าเราทำอย่างนั้นน่ะเลาะๆแหละๆคนนี้เขาได้เขาต้องทำจริงทำจัง เราทำจริงๆจังๆไหม เราก็มาพิจารณาดู พอหลังจากนั้นเราก็จะรู้อ๋อแสดงว่าเราทำไม่จริงนี่เห็นไหม เราก็เอาอะไรมาเอาอิทธิบาทสี่มาพิจารณาเห็นไหม ฉันทะเราพอใจที่จะมาปฏิบัติเราตั้งใจมาปฏิบัติแล้วมีความ เอาใจในการตั้งใจที่จะมาปฏิบัติแล้วฉันทะ พอมาถึงเราต้องมีความอดทน ฉันทะวิริยะ ต้องมีความอดทนอดกั้นต่อกิเลสทั้งหลายที่มันจะดึงเราไปดึงเรามา ตอนนี้เรารู้แล้วว่าอ๋อเรากิเลสเป็นเหตุแห่งทุกข์จริงๆนะ ในเมื่อเรามีความตั้งใจอ่ะเราต้องมีความอดทน นะต่อกิเลสทั้งหลายนะ เรายังอย่างอื่นเรายังทำได้เลยทำไมนิวรณ์5ประการทำไมเราจะไม่ผ่านไม่ได้นะเราก็พยายามทำไป รู้ลมเข้ารู้ลมออกไป มีฉันทะมีวิริยะมีจิตตะ เราก็เอาใจใส่ด้วยว่าเอ๊ะเราทำแบบนี้ถูกไหมมันผิดตรงไหนทำไมเราไม่ได้สมาธิตรงนี้นะ เราก็เอาใจใส่ เอาใจใส่ดูว่าเอ๊ะเราทำถูกหรือทำผิดเนี่ยที่เรายังไม่ได้เนี่ยเราทำจริงทำจังไหมเห็นไหมพิจารณาไป ฉันทะมีฉันทะมีวิริยะมีจิตตะแล้วก็มีวิมังสาเรามาใคร่ครวญดูว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย คนอื่นที่เขาได้เนี่ยมันเพราะอะไรแล้วทำไมเราถึงไม่ได้มาคิดพิจารณาว่าเราติด ในนิวรณ์ตัวไหนเราก็แก้เป็นตัวตัวไปบางคนก็ บางทีก็ติดความโลภพอนั่งปุ๊บก็อยากจะได้สมาธิไวๆอยากจะเห็นนู่นเห็นนี่ จุดประสงค์พุทธเจ้าก็คือการมานั่งสมาธิเนี่ย จุดประสงค์เนี่ยทำให้จิตสงบ สงบจากนิวรณ์5ประการ ตามใดที่เราจิตยังไม่สงบเราจะไปต่อไม่ได้เราจะไปต่อไม่ได้เพราะจิตเราไม่สงบ จนกว่าเราจะทรงฌานได้เนี่ยคือแสดงว่าจิตเราเริ่มสงบละเราฌาน1ฌาน2ฌาน3ฌาน4ถึงอุเบกขา นี่คือจิตเราเริ่มสงบแล้วจากการที่เราผ่านนิวรณ์5ประการมาแล้ว เห็นไหมพอถึงตอนนั้นเราถึงจะรู้ถึงความสุข ตราบใดที่เรายังไม่ได้ฌาน4อย่างเงี้ยเรายังไม่รู้หรอกความสุขเนี่ยมันเป็นยังไง อาจจะสุขแวบๆฌาน1เนี่ยไม่คิดอะไรแต่มันก็ยังมีแทรกเข้ามาอีกฌาน2เราเริ่มจะสุขมากขึ้น ยิ่งฌาน3เราก็จะสุขมากขึ้นเห็นไหมบางทีถึงฌาน4เนี่ยโอ้โหสุขแบบ ไม่มีอะไรที่จะมาทำให้เราสุขไปกว่านี้ละเราก็คิดเนี่ยบางคนก็มาติดอยู่ตรงเนี้ยมาถึงฌาน4นั่งเฉยมีความสุขละ นั่งเฉยๆก็มีความสุขละพระพุทธเจ้าบอกว่า สุขกว่านี้ก็มีอยู่เห็นไหมก็ถึงอุเบกขา แล้วก็ยกจิตขึ้นมาวิปัสสนาญาณเนี่ยแหละสุขกว่านั้นนะก็คือจากการรู้ธรรมเนี่ยธรรมะ ที่พระพุทธเจ้าแนะนำเรามาอย่างเงี้ยรู้ลมเข้ารู้ลมออก เห็นไหมพอจิตเราสงบเราต้องยกจิตขึ้นมาวิปัสสนาทุกครั้งเลยวิปัสสนาเนี่ย เราก็จะรู้ว่าเอ๊ะเราวิปัสสนาเรื่องอะไร เรื่องที่เราจะ พิจารณาเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนว่า สิ่งที่พระพุทธเจ้าอยากจะให้เรารู้ เรื่องอะไรใช่ไหม พระพุทธเจ้าอยากจะให้เรารู้เรื่องร่างกายของเราเนี่ยเรื่องทุกข์ใช่ไหมพระพุทธเจ้า อริยสัจสี่เนี่ยความจริงอันประเสริฐที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้คือทุกข์ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคมีองค์8เห็นไหม สิ่งที่พระพุทธเจ้าอยากจะให้เรารู้หรือเรื่องทุกข์เนี่ยทุกข์จากการอะไรทุกข์จากการเกิดทุกข์จากการแก่ แล้วก็จากการเจ็บและจากการตายนะพระพุทธเจ้าอยากจะให้เรารู้เนี่ยเรื่องนี้ ให้เรารู้เรื่องทุกข์เนี่ยทุกข์จากการ หลังจากเราเกิดมาแล้วเนี่ยทุกข์จากความแก่ความเจ็บความตายเนี่ยเรารู้กันหรือยัง เห็นไหมสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าอยากจะให้เรารู้ ถ้าเราไม่รู้เรื่องทุกข์เนี่ยทุกข์เกี่ยวกับร่างกายของเราเราก็จะไปต่อไม่ได้ ท่านถึงต้องให้เรารู้เรื่องทุกข์เนี่ย ท่านถึงบอกว่าทุกข์เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้เรารู้กันหรือยัง เรารู้แต่เป็นทุกข์บางคนทุกข์โอ้ทุกข์จากแก่เหลือเกินตอนนี้ ฟันก็หักฟันก็หลุดร่วงมันเป็นทุกข์ปวดฟันนี่ยิ่งหาอะไร มันไม่เจ็บมันไม่ปวดเท่ากับปวดฟันปวดฟันปวดฟันเรารู้แต่ว่าเราปวดฟันแต่เราไม่รู้เลยว่า สาเหตุของการปวดฟันนี่คืออะไรใช่ไหม เพราะสาเหตุจากการปวดฟันก็คือเรามีร่างกายนี่ไงเห็นไหมแล้วก็ย้อนกลับไปที่เราปวดฟันอ่ะ ที่เราปวดเพราะเรามีร่างกายไงถ้าเราไม่มีร่างกายเราก็ไม่ปวดฟันเพราะเราไม่มีฟันที่จะมี เกี่ยวกับร่างกายของเราแล้วเราไม่มีร่างนี้ไหม ฟันเราก็ไม่มีฟันเราก็ไม่มีปวดฟันแล้วก็ย้อนกลับไป เห็นไหมเพราะทำไมเราถึงมีฟันเห็นไหมแล้วก็ดูเอาที่เรา เป็นทุกวันเนี้ยที่เราปวดฟันเนี่ยอ๋อเพราะเรามีร่างกายไง เราถึงเอ๊ะเราก็ย้อนกลับเองทำไมเราถึงมีร่างกายก็อ๋อเพราะเรามีการเกิดไงเพราะเรามีการเกิดเราถึงมีร่างกายนี้ใช่ไหมพอเรามีร่างกายเนี่ยมันก็มี ฟันที่มันจะต้องมีที่เราทำให้เราต้อง ปวดมันเพราะถึงเวลาของมันเห็นไหมถ้าเรามารู้อีกอ๋อที่มันเป็นอย่างเงี้ยฟันมันก็เป็นของมันอย่างเงี้ย มันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่เดี๋ยวมันก็ ดับไปมันก็หลุดล่วงไปหมดใช่ไหมเราก็จะหายปวดนะฟันตรงเนี้ย ฟันที่เราคิดว่าโอ้ปวดเหลือเกินเนี่ยตอนเนี้ยวิธีแก้เฉพาะหน้าก็คือปวดมากๆถอนทิ้งไปเราก็จะหายปวด ทุกตั้งอยู่ แล้วอีกหน่อยถอนมันไปทุกข์ก็จะดับไป เป็นเรื่องธรรมดา นี่คือดับ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่ถ้าเราจะให้ดับถาวรคือเราต้องไม่มีกายนี้ เรารู้หรือยังว่าเราไม่มีกายเนี่ยต้องทำยังไง เพราะเรามีร่างกายเนี่ยเราถึงมีการแก่มีการเจ็บมีการตายเกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าจะให้เรารู้ ทุกข์เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ ว่าร่างกายของเราเนี่ย มีความแก่ความเจ็บความตายนะพระพุทธเจ้าก็บอกอ๋อสาเหตุของมันคืออะไร เพราะเรามีการเกิดนะมันเกิดแล้วถึงแก่ถึงเจ็บตาย แล้วก็สาวต่อไปเองเอ๊ะทำไมเรามีการเกิดก็มีการเพราะเรามีกิเลสตัณหานั่นเอง กิเลสตัณหาตัวนี้จะก่อตัวทำให้เรา เวียนเกิดเวียนตาย ใช่ไหมเพราะว่าเราก็รู้ต่อไปเองทำไมเราต้องมีการเกิดเพราะอวิชชา ความไม่รู้ของเราเนี่ยทำให้เราต้องอยากจะกลับมาเกิดอีก เกิดอีกใช่ไหมบางคนก็อยากจะเกิดอีก ตอนนี้ชาตินี้บางคนเนี่ยไปไม่เอาอย่าไปเกิดเลย ไม่ฟังยังอยากจะเกิดเพราะชาตินี้ชีวิตมีความสุข ใช่ไหมแต่พระพุทธเจ้าก็ วิธีให้มันดีกว่าเดิมเห็นไหมแต่สุดท้ายมันก็หนีความตายไปไม่พ้นวิธีที่จะไม่ให้ตายนี่ก็คือก็มีอย่าเกิดนะคะถ้าเราไม่เกิดเราก็ไม่มีการตาย เพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าถึงบอกอย่ากลัวการตายต้องกลัวการเกิด เห็นไหมถ้าเราไม่เกิดเนี่ยเราก็ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย มันก็ย้อนกลับไปนั่งพอเรานั่งสมาธิเนี่ยเราก็ย้อนกลับไปกลับมากลับมากลับไป ให้มัน รู้ซึ้งถึงกายของเราเนี่ยว่ามันไม่ใช่ของเราจริงๆนะ เห็นไหม จากการที่เรามาพิจารณานั่ง บางคนนั่งก็ไม่รู้จะคิดเรื่องอะไรพอจิตสงบแล้วก็นั่งเฉย บางคนเอาเรื่องนู้นต่อเรื่องนี้เรื่องนี้ต่อเรื่องโอ้โหเป็นซีรีส์ซีรีส์เลยนะ พุทธเจ้าบอกเอาเป็นเรื่องๆเอาให้มันละเอียดขึ้นอย่างเราพิจารณาเรื่องกายเนี่ยนะเราดูตั้งแต่การเกิดมาเลยเกิดอยู่ในท้องแม่เรา ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ออกมาแล้ว เราไม่มีความเป็นใหญ่ในตัวเองถึงแม้ว่าอีกหน่อยมันก็ต้อง เราไม่อยากแก่มันก็แก่ไม่อยากเจ็บมันก็เจ็บไม่อยากตายมันก็ตายแล้วก็เพราะเอ๊ะมันเพราะอะไร เพราะกายของมันมันเป็นอย่างเนี้ยมันประกอบด้วยธาตุทั้งสี่เห็นไหมเราก็พิจารณาเรื่องเนี้ย เรื่องกายของเราเนี่ยเอาเป็นเรื่องๆให้มันละเอียดมากขึ้นมากขึ้น เราจะพิจารณาได้อย่างเนี้ยเราก็ต้องทรงฌานให้ได้ก่อน แต่ถ้าสมมติเราง่วงมาก พิจารณาง่ายๆเกสาโลมานะคะทันตา ท่องไปก่อน จากขั้นสุตตมยปัญญาแล้วก็จินตมยปัญญาอย่างที่เราเคยแนะนำดูความหมาย ว่าตัวนี้มันแปลว่าอะไร แล้วก็มาภาวนามยปัญญาแล้วก็ถึงจะ พิจารณาได้นี่เป็นเรื่องๆไปเราอย่าไปเอาเรื่องนี้กระโดดไปเรื่องนู้นเรื่องนู้นกระโดดไปเรื่องนู้น ตอนนี้จะแนะนำให้พิจารณากายให้จนเข้าถึงใจของเราไม่ได้จำด้วยสมองนะรู้ละกายนี้ไม่ใช่ของเราเราไม่ใช่ของกายนี้ กายนี้มีการเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา ท่องได้หมด แต่เวลาโอ้โหดูกระจกแล้วผมงอกสักเส้นสองเส้นโอ้โหตกอกตกใจ ต้องรีบหายามาย้อมเห็นไหมแสดงว่าเรายังรับไม่ได้ แต่ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นเรื่องของมันกายแก่ผมเนี่ยมันงอกมันก็เป็นเรื่องของมันแต่ถ้าเรายังอยู่ในสังคมอยู่ยังได้ไปเจอคนนู้นคนนี้เราก็ย้อมได้ไม่เป็นไร แต่เราไม่อย่าไปคิดว่าย้อมแล้วเรายังจะสวยเหมือนเดิมสาว 2,000 ปี ตอนนี้เรายังไม่ยอมแก่นะเห็นไหมทำอย่างนั้นแสดงว่าเราไปไม่ถึงไหนเหมือนกัน พิจารณาเนี่ยเรื่องร่างกายของเราเอาให้มันได้เอาให้มันรู้จนได้ เราจะรู้ได้ก็ทรงฌานให้ได้ก่อน จะทรงฌานให้ได้ต้องอะไรก็ต้องผ่านนิวรณ์5ประการให้ได้ก่อนเห็นไหม มันก็เป็น step step ของมันว่าเราจะต้องมาถึงตรงเนี้ย ผลย่อมมาแต่เหตุ ทรงฌานได้การทรงฌานได้ก็คือเรามีสมาธิแล้วนะ เหตุก็คือเรามีสมาธิผลก็คือเราทรงฌานได้เรามีสมาธิเราถึงทรงฌานได้เราจะมีสมาธิได้ยังไง อันนี้ผลของมันคือมีสมาธิยังไง เหตุของมันก็คือเราต้องผ่านนิวรณ์5ประการก่อนเห็นไหม นี่เหตุของมันก็คือผ่านนิวรณ์5ประการแล้วก็ถึงได้สมาธิเห็นไหมพอสมาธิ จากการที่เรามีสมาธิเห็นไหมเราก็จะมีปัญญาวิปัสสนาญาณได้เห็นไหมเราก็กลับไปกลับมาอย่างเงี้ยคิดกลับไปกลับมาทรงฌานได้กลับไปกลับมาเนี่ยเอาเรื่องร่างกายให้มัน เด็ดขาดให้มันรู้แน่จากใจของเราเนี่ยเราถึงตอนนั้นเราถึงจะได้มรรคได้ผลได้ ตราบใดที่เรายังไม่รู้ว่ากายนี้มันไม่ใช่เราเราไม่ใช่ของกายเนี่ยไม่ใช่ว่า ต้องรู้จากใจจริงๆนะไม่ใช่รู้จากการท่องได้เรียกว่า ในขั้นสุตตะมยปัญญากับจินตะมยปัญญาเรายังไม่สามารถได้มรรคได้ผลได้จนกว่าเราจะ ภาวนามยปัญญา อันนี้ก็ให้ทุกคนพิจารณาไปคนที่ทรงฌานได้ก็พิจารณาเรื่องนี้ คนที่ฌานยังไม่ดียังฟุ้งไปพิจารณาเรื่องกายนี่แหละตอนนี้อย่าไปคิดเรื่องอื่นตอนนี้คิดเรื่องกาย ให้จนเป็นปกติก่อน นั่งไปพิจารณาไปนะ ตอนนี้เราก็มารู้ลมเข้าหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธเอาจิตหรือความรู้สึกตั้งไว้ที่กลางกระหม่อม เลื่อนความรู้สึกมาที่คอสองข้าง เลื่อนไปตามหัวไหล่ทั้งสอง เลื่อนไปตามโคนแขนทั้งสองจนถึงข้อศอก เลื่อนไปตามปลายแขนทั้งสองจนถึงข้อมือ ถึงฝ่ามือและยกมือขึ้นพนมเราจะแผ่เมตตา